โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ วันนี้เรายังมาคุยกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ต้อนรับเทศกาลวันเด็กคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบการได้ยินในเด็กนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราถ้าเรารู้ก่อนว่าลูกเรามีปัญหาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่มีลูกลูกมีปัญหาเรื่องของการได้ยินเนี่ยที่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากอย่างท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยนะคะ ที่บอกว่ารู้เร็วก็สามารถที่จะดูแลฟื้นฟูการได้ยินหรือว่าสามารถที่จะช่วยดูแลพัฒนาการของลูกได้เร็ว ซึ่งเราก็คุยกันไปสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าสัปดาห์นี้เราจะมาฟังเรื่องของผู้ใหญ่กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าเรื่องของการได้ยินหรือแม้แต่ผลที่เกิดขึ้นจากการได้ยินหรือว่าหูของเราเนี่ยมีผลต่อการทรงตัวของผู้ใหญ่ไม่น้อยเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าหลายๆโอกาสที่ผู้ใหญ่เราเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าการล้มเซแล้วก็ล้มอันเนื่องมาจากเหตุผลของการทรงตัวได้ไม่ดีนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอความรู้กันต่อนะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงณตวันอุทุมพฤกษ์พรนะคะ จากภาควิชาโสตศนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คราวที่แล้วคุยเรื่องเด็ก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
คราวนี้คุยเรื่องผู้ใหญ่กันต่อนะคะอาจารย์จำได้ว่าคราวที่แล้วอาจารย์มาเล่าให้ฟังว่าเวลาเราคนพอเราอายุมากแล้วเราไม่ได้ยินเราคิดว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ อืม
ว่าเออก็แก่แล้วมันก็ไม่ได้ยินอย่างนี้แหละเนาะ แต่อาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่ปกติ
ไม่ปกติค่ะ ก็คือจริง ๆ มันคือความเสื่อมถอย คือแต่ก่อนบางคนอาจจะคิดว่า
อืม
อ๋อ ก็ ก็ปกติมันก็เสื่อมลงไปแต่เดี๋ยวเนี้ย
ก็หูตึงก็ปกติอ่า
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวเนี้ยเขาก็รู้แล้วว่า เอ๊ะ มันกระทบคุณภาพชีวิตเยอะ เป็นความเสี่ยงสูงสุดที่ป้องกันได้ด้วยของภาวะสมองเสื่อม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่า
อืม
เอ๊ะ การที่เราจะหูตึงนี่มันไม่ใช่ปกตินะเราจะต้องทำการดูแลรักษาแก้ไข
อืม ค่ะ
เรื่องของอาการเวียนหัวก็เหมือน ๆ กันค่ะหลาย
ค่ะ
ๆ คนก็จะบอกว่า อ้อ ฉันเนี่ยเป็นโรคเวียนหัว ก็เป็นโรคสูงอายุ เป็นปกติหรือเปล่าที่
อ่า ต้องกินยาดม
อาใช่ที่แบบ
ยาลมยาหม่องอะไรเนี่ยนะอาจารย์
จริง ๆ ไม่อยากให้คิดว่า โอ้ เราเวียนหัว เราก็ต้องเวียนหัวไปตลอดเออ
ไปตลอด
เป็น เป็น เป็นส่วนหนึ่งของความสูงวัย จริง ๆ มันไม่ใช่ค่ะ สมมุติเวียนหัวปุ๊บ เราดมยาดมพัก อา อาจจะดีขึ้น แต่ว่าต้นตอของเขา
อ่าสาเหตุ
สาเหตุของเขายังอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนเอ๊ะ
อืม
ทำไมเวียนหัวไม่หายสักที อาจจะเป็นเพราะว่าตัวสาเหตุของเขาเนี่ยไม่ได้ถูกแก้ไข
ค่ะ ไม่ได้แก้ไข
ถูกต้องค่ะ
อ่าซึ่งส่วนใหญ่เวลาได้ยินผู้ใหญ่ เวลาบอกว่าเวียนหัว อ๋อ บ้านหมุน
อาค่ะๆอืม
บ้านหมุน ถูกไหมอาจารย์ จะได้ยินบ่อยมาก บ้านหมุนนี่มันเกี่ยวกับวัยเหรอคะ พออายุมากแล้วต้องบ้านหมุนเหรอคะอาจารย์
ไม่เกี่ยวกับวัยค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ย บ้านหมุนเนี่ยมันเกิดจากสมองของเราเนี่ยเขารับรู้สัญญาณที่มันผิดปกติจากหูทั้ง สอง ข้าง สมมุติว่า
อืม
ทุกๆวันเนี้ยสมองเขารับรู้ว่าโอเคเรามีหูสองข้างก็ส่งสัญญาณเข้ามาได้ตามปกตินะ แต่อยู่ดีๆวันหนึ่งหูข้างหนึ่งเขาหยุดส่งสัญญาณไป
ค่ะ
ก็เหลือสัญญาณแค่ข้างเดียว
อืม ค่ะ
สมองก็เกิดความงงแล้วว่าเอ๊ะจริงๆตัวเรานี่อยู่ตรงส่วนไหนของโลกกันแน่ทำไมมีสัญญาณเข้ามาข้างเดียวก็เลยเกิดเป็นอาการบ้านหมุนคือสมองไม่แน่ใจว่าตัวอยู่ตรงไหนบางคนเนี่ยบอกว่าลืมตาไปเห็นว่าประตูหน้าต่างผนังเนี่ยหมุนอย่างนี้เลย
งง สมองงง อุ๊ย เหรอคะ
ภาพสมมติอย่างนี้อันนี้ในในหูของเราแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นตัวหูหูชั้นในหูเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คืออันนี้จะเป็นขดก้นหอยที่เอาไว้รับการได้ยิน
อาๆค่ะค่ะ ค่ะ ในที่อยู่ ข้างล่าง ข้างล่างของเรา
อ่าอันนี้จะเอาไว้รับการได้ยินอันนี้จะเอาไว้รับการทรงตัวห่วงทรงตัวเนี่ยค่ะห่วงสามห่วงเนี่ยจะมีน้ำอยู่แล้วก็มีหินทรงตัวอยู่ด้วยเพราะงั้นเนี่ยเวลาน้ำในหูเขาขยับหรือหินทรงตัวขยับเนี่ยก็จะส่งสัญญาณกระแสประสาทอันเนี้ยเส้นประสาทเนี่ยเข้าสู่สมองเพื่อบอกสมองว่าร่างกายเราเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งไหนของโลกนี้กันแน่แต่พอสัญญาณมันผิดปกติไปอย่างเช่นบางคนน้ำในหูไม่เท่ากันคือท่อตรงเนี้ยมันมีน้ำอยู่ข้างในถ้าน้ำไม่เท่ากันบางทีเขาก็คือท่อเนี้ยบวมออกมาพอบวมหมดเลยเขาก็รับสัญญาณผิดพลาดไป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ไม่เท่ากันไม่เท่ากันในข้างเดียวกัน หรือไม่เท่ากัน สอง ข้าง
สองข้างค่ะก็คือข้างข้างนี้บวมอีกข้างไม่บวมสมองก็งงละหรืออันเนี้ยหรืออย่างบางคนก็คือหินปูนในหูหลุด
อ๋อแล้ว อ๋อ อ๋อ อา ๆ ได้ยินเคยได้ยินอยู่
อ่าหินปูนก็คือหลุดอยู่ในห่วงเนี้ยค่ะพอหัวหันไปมาปุ๊บหินปูนเขาขยับไปมาด้วยอันเนี้ยสมองก็จะงงแล้วว่าเอ๊ะสรุปร่างกายเราอยู่ตรงไหนกันแน่ก็จะหมุนอย่างนี้เลย
โอ้โฮ มันแบบชิ้นส่วนเล็ก ๆๆ
ใช่ค่ะ
ๆ ๆ ๆ มากประกอบกัน อะไรหลุดจากที่ของตัวเองนิดเดียวก็ไปเลย
ใช่ค่ะซึ่งเคสแบบนี้เจอได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของภาวะบ้านหมุนในกลุ่มผู้สูงอายุอา
ค่ะ อืม ค่ะ เคยได้ยินแบบว่าเขย่า ๆ ให้หินปูนเข้าแล้วมันหายใช่ไหมอาจารย์
อาใช่ทำได้จริงๆใช่ค่ะคือปกติเวลามาหาหมอก็จะตรวจสอบก่อนว่าหินปูนเขาหลุดที่ตำแหน่งไหนกันแน่มีสามตำแหน่งใช่ค่ะแล้วก็พอรู้ปุ๊บเราก็จะมีการเหมือนทำกายภาพจัดระเบียบหินปูนให้กลับเข้าที่ปัญหาคือหลายๆท่านเนี่ยเวลาเวียนหัวปุ๊บกินยาแก้เวียนอา
อ๋อ อ๋อรู้เลยเหรอคะอาจารย์ อา ใช่กินยาลม
ยาแก้เวียนหรือยาลมอะไรก็ตามเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ยาแก้เวียนเนี่ยเขาจะไปกดสมองไม่ให้ตอบสนองกับไอ้ความผิดปกติที่เข้ามาเหมือนพอกดสมองปุ๊บเราก็หลับๆไปดีขึ้นแต่ว่าตัวหินปูนที่มันหลุดออกมา
อ๋อดีขึ้น ก็ยังหลุดอยู่
หลุดหลุดอยู่เพราะงั้นพอวันรุ่งขึ้นเราหันหัวอีกอุ๊เป็นอีกแล้วเอ๊ะเนี่ยไม่หายสักทีเอาเรากินยาแก้เวียนก็ไปกดสมองอีกเป็นครั้งๆแล้วทำให้หลายๆท่านก็เลยเหมือนมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนไม่หายสักทีทำไมกินยาแล้วก็ไม่หายสักที
อืม แปลว่าถ้าเกิดว่าบ้านหมุนปุ๊บต้องไปหาคุณหมอแล้ว ไปขยับหินปูน หรือดูน้ำในหู
อ่า ใช่ค่ะบางคนอาจจะเกิดจากน้ำในหูไม่เท่ากันอย่างเช่นน้ำในหูเขาพองขึ้นมาอย่างบางท่าน
ต้องมีโรคประจำตัวอยู่เดิมไหมคะอาจารย์ถึงจะ
อ่าบางคนก็อาจจะมียีนบางอย่างที่เป็นอยู่เดิมอ่ะพวกนี้ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกด้วยบางคนที่คุณแม่เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันก็มีโอกาสที่ลูกจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าบางคนก็เกิดขึ้นเองที่อ่าน้ำในหูเขาบวมขึ้นมาพวกเนี้ยอ่างดกินเค็มบางทีหมอให้ทานยาขับปัสสาวะ
อ๋อ อ๋อ อ่าระบายน้ำออก
เขาก็ขับอ่าระบายออกไปก็อาจจะช่วยได้เหมือนกันแล้วหนำซ้ำค่ะบางคน กินยากดสมองเนี้ยตลอดเวลามาเป็นปี
โอ
ทำให้ตัวสมองเขาเหมือนว่าถูกกดอยู่ตลอดเขาก็ไม่สามารถที่จะตอบสนองได้เหมือนปกติเพราะเมื่อไหร่หยุดยาปุ๊บทีนี้สมองเขาเหมือนกลายเป็นเข้าสู่ภาวะที่แบบ
้ อือ ๆ ๆ ๆ
เอ่อตื่นเต้นตลอดเหมือนว่าจริงๆคือเหมือนสมองเขาถูกกดตลอดทั้งปีใช่ไหมคะแล้วพอวันหนึ่งเขาหยุดยาปุ๊บแค่คนเดินผ่านหรือว่าแค่แบบ
ขี้เกียจ เงี้ยเหรอ โอ๊ยอะเลิร์ตเหรอคะ? อาๆ มันจะวอกแวก
ไฟไหวๆเขาก็เวียนขึ้นมาเลยเพราะว่าสมองเขาชินกับการถูกกดเคสแบบนี้ก็มีเหมือนกันค่ะเพราะเขาไม่ได้ไปแก้ที่สาเหตุแล้วกลายเป็นเอ๊ะกินกินยาแก้เวียนเพิ่มๆๆขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ๊ย แล้วจะทำให้สมองเสื่อมไปด้วยไหมอาจารย์?
อาเคสแบบเนี้ยส่วนใหญ่ถ้ากินยาแก้เวียนเข้าไปเยอะๆเยอะๆอะค่ะเขาก็อาจจะมีภาวะที่แบบเหมือนว่ามีอาการเหมือนอยู่ในเมฆหมอกแล้วก็เหมือนงงๆตลอดเพราะว่า
ก๊งๆอึน
ใช่แล้วถ้าหยุดยา
ๆ
ถ้าหยุดยาเมื่อไหร่ก็กลายเป็นแค่คนเดินผ่านหรือไปเดินห้างก็โอ้โฮเวียนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคสพวกเนี้ยส่วนใหญ่เราก็ต้องค่อยๆมาลดยาค่อยๆทำกายภาพต้องไปหาว่าจริงๆสาเหตุของเขาคืออะไรใช่
อ๋อ คืออะไร อืม ค่ะว่าอันนี้น่า
ค่ะ
น่าสนใจที่อาจารย์บอกเป็นประโยชน์มาก ๆ ทีนี้เดี๋ยวจะกลับมาว่า ทีนี้มันหมุนจนกระทั่งมันเซเนี่ย มัน มันมันมาจากอะไร
อาค่ะๆได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งดีกว่าอ่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกับอาจารย์หมอณตะวันกันต่อค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา